สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม
รถไปมาเด้อ
ก็วันนี้นะครับหลังจากที่เราไปมอบตัวมากับเสียตะนะครับ พวกนี้คดีเยอะครับพวกนี้
มันไหลห่างกันไม่อยู่เจอกันเอาเลย กูได้เหรอ
คดีทางโซนนู้นครับเยอะ เออเอา มาล้างรถป๋าเหลาครับวันนี้ เก็บเกี่ยวฤดูกาลปีนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับ นี่ เราก็เอาคันรถป๋าเหลามาล้างคันสุดท้ายครับ คันสุดท้ายของอู่เรานะครับ กำลังฉีดอยู่เฮ้ย อ่ะนี่ น้องเล็กครับคันนี้น้องเล็กสุดของอู่เลย นะครับนะ ก็ ทีมงานเรามันสังคมรถเก่าครับ งานพื้นนะมาท่านถูเลยนะ นี่ไหม ฮะ บอเปิดลงมาทั้งเครื่องแม่ทั้งหัวแม่ ไปเบิ่งว่า เออน่ะ ทูงสั้นแหละกูทูงสั้นแหละ โอ้
ข้าวมันถูเจ้าอ่ะ
พวกนี้ล้างรถนี่ไม่ผ่านเลยครับ ฉีดฉีดแต่น้ำครับ แทบไม่ใช้ครับโอ้ วันนั้นละว่าเดี๋ยวล้างเองว่าสัน ไม่ไหว
อะ อยาก
เออน่ะ เขาทูงสั้นละเว้ยล้างรถน่ะ รถเกี่ยวนี่มันล้างยากครับซับซ้อนครับบางทีเราฉีดน้ำไปนี่เหมือนจะสะอาดครับแต่พอแห้งไปนี่โอ้ยมูนโลกพี่น้อง มันต้องใช้แฟบถู ทำความสะอาด ทุกซอกทุกมุมครับมันจะได้ เวลาเราซ่อมปีหน้าจะเห็นรอยแตกรอยร้าวครับ นะครับนะ บางทีก็ บางคนก็ว่า ล้างทำไมดีแท้ ล้างขนาดนี้ทำไมไม่ซื้อรถใหม่เลยเอ้า บอกสิคงบอกเนาะ บอกเนาะ ตั้งแต่หำเจ้าก็ยังล้างอยู่ อยู่กับอาจารย์ปู่ครับวันนี้ ฉีดอยู่บ่ ล้าง โอ้ ห้องคงห้องเครื่องครับ ปูดำจะให้ครับถูเรียบร้อยครับ บุรำบุรำมาฉีดทางปั๊มโซล่าเนี่ยมันจะฟูไหม ไอ้ขี้เฟื่องไหมเอาในทางปั๊มโซล่าน่ะฉีดออกเลย ออกวะ อันนี้ โซ่ใบใหม่ <coughs> ใบใช้มาสี่ปีแล้วนะครับนี่ยังยังหนาเลยสียังไม่หลุดเลยโซ่ก็เพิ่งเปลี่ยนปีที่แล้วครับแมงป่องนะครับคันนี้ ไม่ธรรมดาโซ่แมงป่องดูคานเกลือ สวยครับ เป็นรถที่ค่อนข้างจะสะอาดพอสมควรกันนี่ ดูชุดตู้ชุดอะไรครับ เอ่อที่นั่งที่อะไรเป็นโครงเลสหมดเลยครับตาเลสแท้ ถือว่าเด็ดนะครับคันนี้ถือว่าเด็ดนะครับที่เด็ดของป๋าเหลาเลยนะครับ เอ่อระบบการเกี่ยวก็เงียบเงียบดีครับ เงียบดีคันนี้ ทะลุเป้าครับปีนี้คันนี้ ทะลุเป้ากางเกงนะครับ ขาดดัก <laughs> คุณครับ เสียเสียจอบครับ จอบร้อย หัวเผือเจอกันครับผม <laughs> ปักกุดครับ ผมไม่มองไปพี่น้องงานก็ไม่ได้เฮ็ดปักกุดอยู่นี่แหละ เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นสามารถครับ ไปถูมันแม่ไปสีดำมันวะ ไปไป เฉยป่ะ โอ้ ปานุ่งปานุ่ง นี่ เริ่มถูเก็บงานครับ ต้องเอาให้เอี่ยมครับไม่เอี่ยมนี่ เดี๋ยวป๋าเหลามาดูนี่โดนบ่นครับ เพราะป๋าเหลาแกชอบสะอาดครับนี่ โอ้นากากซากกูแม่มันมาถูแล้วนะ อะไรมึง บางมันนี่บางกูจะบอก หันหน้าบอก นั่นน่ะไต้แผ่นน่ะ เออน่ะไม่เห็นมันน่ะ
เอาคนละสีนะของเจ้าสีเขียว
เอา นี่เดี๋ยวสั่งถูใหม่มาเลยครับ เปิดขึ้นนี่วะนี่นี่ดิ
เดี๋ยว ยอมให้คนเข้า
มันต้อง ทำความสะอาดให้หมดครับไม่งั้นมัน อย่างว่าเนาะรถใครใครก็รักครับ ขนาดเมียไปไปก็หักเนาะพี่น้องเบ้อขนาดเมียเขาเจ้าเป็นยังหักอยู่เพื่อนน่ะ พอเข้ากันยัง เบิดขวด <laughs> ถูแล้ววะเรียบร้อยเนาะ
พี่คนนี้เราหลายโบกนี่
เป๋เลยเนาะ มาต่อเฟื่องด้วย บัง ต้องใส่เฟื่อง นั่นนั่นน่ะ เออนั่นก็ได้ละ เฮ้ยโจกปกเถอะ นั่นแหละ เอาผ้าน้ำเอาผ้าอมน้ำ
รู้ว่าแนวหาหลุมที่หลัง
มันก็ถูยากสิแหละธรรมดาแล้วมันก็ต้องถูเนาะ บางคนนี่ไม่ล้างนะครับตรงนี้มันโอ้สกปรกครับ
ยัง ฮะ
ต้องล้างนี่เบิ่ง ล้างรถนี่ฉีดน้ำเล่นอย่างเดียวครับไม่ถูมันก็ไม่สะอาดครับมันต้องถูนะครับ
น้องเนาะเบิ่งกีฬาไปนั่งที่ไฟเสียเหรอครับ
นั่นละ ถ้ามันจะแห้งเอาน้ำฉีดเราก่อน แหมเดี๋ยวไล่ถูให้หมดเลยครับพวกนี้
โอ้ไม่ได้ทำ
เออเอามันออกมันมันก็ออกหรอกถูไปเลย
แต่ตัวกูว่าบอกคนเลย
เอามันต้องถูเนาะ อ่ะ ก็เสร็จนะครับอันวันนี้เราให้เสร็จครับล้างให้เลี่ยมเลย เดี๋ยวเราติดตาม ทีมงานป๋าเหลาเจริญทรัพย์นะครับตอนต่อไปว่าเราจะทำอะไรนะครับนะ สำหรับเอ่อฤดูกาลปีนี้ก็เก็บรถที่เรียบร้อยครับหรือว่าใครมีข้าวเกี่ยวก็โทรมาครับ เบอร์โทรก็เบอร์เดิมครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ